เรียบร้อยนี่ไง combo ไปเลยไอหากินต่อไปก็ไอหนุ่มคนนี้ต่อโอเค โอเคเรียบร้อย one shot ไปอีกหนึ่งซีแล้วกันไอหำน้อยขอแก้ตัวขอแก้ตัวขอแก้ตัว ขอแก้ตัวขอแก้ตัวนี่จัดเข้ามาให้จับเปิดเผ่ามาสิเรียบร้อยโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคน เอาละครับคุณผู้ชมกับสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่หน้าตาน่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเบื่อหน้าบักเจมกันหรือยังเอ่ยแต่บักเจมอยากจะบอกคุณผู้ชมไว้ว่าบักเจมไม่เคยเบื่อหน้าคุณผู้ชมนะครับอันนี้ว่าจุ๊บมัวเป็นหนึ่งซีละกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะครับคุณผู้ชมบักเจมนะครับจะมาเปิดคอนเทนต์ใหม่เอาอีกแล้วเหรอใช่เอาอีกแล้วเดี๋ยวในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมาทำคลิปล่าค่าหัวแต่ทว่าเราจะเอาหมัดหมัดหนึ่งมาทำการล่าค่าหัวกับหลายๆดาบนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยครับผมคือต้องบอกก่อนเอาไว้ว่าในช่องของเรานะครับมีทำคลิปแบบว่าล่าค่าหัวผลสั่นล่าค่าหัวกับทุกหมัดก็มีมาแล้วดาบสไปกี้ล่าค่าหัวกับทุกหมัดก็มีมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยทำคลิปแบบว่าเอาไว้เจ้าหมัดก็อตฮูเมน บี สอง ไปทำการล่าค่าหัวกับดาบนู้นดาบนี้แบบว่าหลายๆดาบในคลิปเดียวกันเนี่ยน่าจะยังไม่มีนะครับคุณผู้ชมฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาอ่าต้องพูดไปยังไงวะเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะแบบว่ามาทำการเปิดศักราช อี พี หนึ่ง กันนะครับน้องๆหมัดก็อตฮูแมน บี สอง ล่าค่าหัวกับหลายๆดาบนะครับซึ่งในคลิปนี้พี่ก็อาจจะเล่นสักประมาณ สามสี่ ดาบแล้วกันนะดาบที่เราจะมาเล่นกันก็เดี๋ยวขอเอาดาบแบบว่าตึงๆมาก่อนเลยแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราเอาเป็นไอ้เจ้าคูเซอร์ดูโอคาตาน่าเดี๋ยวเอาเป็นไอ้เจ้าดาร์กเบดแล้วก็เอาซูซุยมาทุกคนแล้วก็อีกดาบหนึ่งเอาเป็นไอ้เจ้าบัดดี้ซอสแล้วกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงแล้วก็ไอ้เจ้าหมัดก็อตฮูเมนเนี่ยเล่นกับดาบหลายๆดาบเนี่ยมันจะ work ไหมหรือเปล่าเออพูดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เจ้าก็อตฮูเมนเนี่ยเล่นกับหลายๆดาบเนี่ยมันจะ work หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับผมก่อนจะไปดูนะครับทำการฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับน้องๆช่วงนี้คลิปก็ไม่ค่อยจะขึ้น feed เลย นะครับคุณผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ <laughs> เมื่อกี้จะดึงดราม่าเฉยเลยทุกคนงั้นถ้าเรากดไลค์กันแล้วพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับผมไปกันเลยครับ
เฮ้ยอยากเติม Robux จังเลยมีร้านไหนแนะนำบ้างไหมเนี่ย
อ้าวอีหนูสนใจร้านเติม Robux งั้นหรองั้นเอาร้านนี้ไปเลยร้าน Jamemy ช็อปบริการสุดโหดจนอยากจะกระโดดกอดคนซื้อมีบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass สุดคุ้มแล้วยังรับกดผลปีศาจ game pass map Blox Fruits อีกด้วยแนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปกระโดดกอดเฮ้ยต้องไปใช้บริการกันแล้วไหมล่ะสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
อืมกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเติม Robux กดผล game pass และจำหน่ายไก่ตันอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นบักเจมแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Easy Farm ร้านดีบริการไม่โกงไม่เกรียน และแอดมินสุดใจเกเรด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจร้านรับฟาร์มแนะนำที่ Easy Farm เลยนะครับผมสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ
มาเลยทุกคนเฮ้ยกำลังเปิดคลิปเลยมาทีเผลอได้ทุกคน บอกเลยว่าได้เรื่องแม่ปลาบู่ทองโอเคหลบมาก่อนทุกคนคือจริงๆตอนนี้เจมก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาแบบว่าหนึ่งคิวหนึ่งดาบดีหรือว่าหลายๆคิวหนึ่งดาบนะครับงั้นเอาเป็นว่าเล่นตามใจอารมณ์ไปเลยละกันนะครับทุกคนมาเลยพ่อหนุ่มมังกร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 ใช่ไหมมังกรใช่ไหมมังกรเอาไปหนึ่ง combo ของไอ้เจ้า อันนี้บอกเลยว่าเจ็บมากโอ้โห skill ไม่ถึงว่ะทุกคนไม่มี skill เสียดาย โดนไหมเอ่ย ไม่โดนนะไปไหน มาเป็นร่างเลยว่ะรอบนี้ มาดิ แล้วไงใครแคร์มังกรมาเป็นร่างแล้วไงใครแคร์ใครไม่แคร์แต่ว่าเอแคร์ซึ่งไม่เกี่ยวกัน นี่โอ้ย โอ้ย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 อือหือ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  โอ้ย ได้เรื่อง ได้เรื่องกระเบื้องแล้ว โอ้โอ้เดี๋ยวขอแบบจู้มาก่อนนะครับคุณผู้ชม แล้วคือมังกรคู่ในรอบนี้ โอ้โอ้ เดี๋ยวขึ้นฟ้ามาก่อนทุกคนไม่ให้มังกรมันจับกดเรานะครับ หลบมาโอเคจุกไปหนึ่ง skill ปาดไปโอ้โห ต้องต้องหนีบทุกคนต้องหนีว่าไม่หนีก็ตายสิอย่างนี้บ้าบอเล่นลุมกันซะเลยโอ้โหเพื่อนใจเย็นนะแล้วประเด็นคือมังกรสองคนด้วยอะคือเมื่อกี้ไอ้หนุ่มคนเมื่อกี้อาจจะแบบว่าตุยนะครับแต่ว่ามีคนเข้ามาแจม นี่ไงจับมาก่อน เรียบร้อยนี่ไง combo ไปเลยไอหากิน ต่อไปก็ไอหนุ่มคนนี้ต่อมาเลยเพื่อนเองตายไปแล้วเพื่อนเองตายไปแล้วนะจ๊ะโอ้ยเพื่อนเองมาแล้วว่ะเพื่อนเองมาแล้วเพื่อนเองกลับเพื่อนเองกลับมา โอ้โหน่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอด โอ้โอ้ โอ้ หนีทุกคนใครไม่หนีก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า Jamemy จะไม่อยู่ถ้าใครอยู่ก็บ้าทุกคนโอ้โหมาสักขนาดนี้โอ้ ไปก่อนไปก่อน run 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 running แล้วจ้าอยู่ก็บ้าแล้วมากระซ่าสองคนเลยเพื่อนหนึ่งคนยังจะพอว่านะครับแต่มาสองคนนี่คือแบบตัวใครตัวมันนะเราไม่ไหวจริงๆอ่ะทุกคนต่อให้แบบบ้าลากหัวแบบบ่อยก็เถอะยังไงก็ไม่ไหวนะครับแล้วขอแบบนี้ไง warp กลับก่อนโอ้ยจะแย่นะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้มังกรมาสองคนลำพังหนึ่งคนแล้วก็สู้ไม่ค่อยจะไหวแล้วว่าเรากากากอ่ะแล้วมาสองคนนี่คือไม่ต้องคิดสภาพนะครับคนนี้ที่ปะที่ลุมละเออคนนี้คนนี้คนนี้อยากออกช่องอยากออกช่องใช่ไหมได้เลยมาจำได้ว่ามีผมมังกรกับหมามังกรอยู่ซึ่งคนนี้คือแบบชัดเดี่ยวกระเจียวแจ้งเลยอะ มา อยากมีคนเข้ามาแจมนะเว้ย โอเค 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 โอเคเรียบร้อย one shot ไปอีกหนึ่งซีแล้วกันไอ้หำน้อยมาทุกคนพี่ว่าไอ้เจ้าคูเซอร์คาตาน่าเนี่ยก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้ก็ทำ combo แบบว่า one shot ให้คุณผู้ชมดูกันไปแล้วนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนดาบกันดีกว่านะครับมาเดี๋ยวดาบต่อไปเจมขอเล่นเป็นไอ้เจ้าอ่า Dark Blade แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราหยิบ Dark Blade มานะเดี๋ยวเราเอ่ออินคัมแบ็กหายก่อนจริงๆไอ้เจ้าเอ่อไอ้ดาบโบเด้งเนี่ยถ้าเราแบบว่าทำ combo ดีๆบวกกับศัตรูเปิดเคนไม่แข็งเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนเมื่อกี้นะครับทุกคน one shot ไปเลยมาเดี๋ยวต่อไปเราลองเล่นเป็นไอ้เจ้าโยรุบ้างสิอยากจะรู้ว่าโยรุเนี่ยมันจะแบบเป็นยังไงนะครับจะสู้เปล่างั้นเอาเป็นคนนี้ไหมมา ยิงคาบูชาแบบว่าส่งซิกส่งสัญญาณแล้วก็มาเลยมีแต่ผลตึงๆนะครับบอกจังหวะนี้ จับมันหนึ่งทีแล้วกันทุกคน โอ้โห เล่นเป็นเผ่าปลาบอกเลยว่าทำ combo จะตายไหมเนี่ย เผ่าแห่งมหาถึกนะครับ โคตรถึกกับเผ่าปลาบอกเลยทุกคน ต้องรอเผ่าเขาหมดก่อนนะครับอ่ะต่อต่อไปไม่โดนด้วย เฮ้ยเรากด skill ผิดโอ้โห หลังๆก็ <laughs> ไม่ได้ล่าไม่ค่อยได้ล่านะครับอย่างนี้แล้วกัน หลังๆก็ไปติดแบบทำร้านนะครับเวลาล่าก็ไม่ค่อยจะมี นี่ปาดไปก่อนทุกคนอีก สองพันสี่ร้อย เดี๋ยวแบบหาจังหวะแบบเบิร์ดเบิร์ด skill ดีดีกว่าทุกคน เดี๋ยวล็อกแม่นๆ ซึ่งเราไม่แม่นไง แต่อันนี้เราแม่นเราปาดปีกโดนไหมอือไม่โดนหรอ ปึ๊บจับมาต่อ skill skill ไม่ไม่โดนต่อให้โดนก็ไม่ตายนะครับเปิดเผามา อ๋ออ๋ออ๋อ รอบนี้แบบ skill พลาดเยอะมากนะครับขอแก้ตัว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 นี่จัดไปเลยอีกหนึ่งคิวเมื่อกี้ดับเบิลยูพี่เล่นไม่ค่อยจะดีนะครับ skill พลาดเยอะมากแต่ก็ขอใหม่ทุกคนมาเราต้องแบบว่ามาเล่นใหม่นะครับจริงๆช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ล่าอย่างที่พูดไปนะครับบวกกับเอ่อมันไม่ค่อยจะมีอะไรทำเหมือนทุกคนทุกคนมีใครคิดเห็นเหมือนพี่ไหมครับน้องๆเวลา Blox Fruits อัปเดตเนี่ยเอาจริงๆนะเต็มที่หนึ่งสัปดาห์เนี่ยเนี่ยสนุกพอผ่านไปจากหลังจากหนึ่งสัปดาห์เนี่ยบอกเลยว่าเริ่มน่าเบื่อทุกคนคือแบบไม่ค่อยจะมีอะไรทำเลยนะครับล่าแค่หัวพี่ก๊อฟแค่หัวตันแล้วว่าฝั่ง pirate ก็เลยแบบล่าก็ไม่ค่อยจะแบบมีกระจิกกระใจในการล่านะครับแล้วขอแบบแก้ตัว จับมาหนึ่งซีเปิดเผ่าไหม โอเคเปิดเผ่าทุกคนปล่อยทุกคนถ้าเปิดเผ่านี่คือปล่อยนะครับ อุ้ย เปิดเผ่าเราไม่ต้องแบบไปตาม combo ใส่นะเพราะนั่นเอา บิ๊กมัม มาจับได้ยังไงเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์จับก่อนนะมันจะเกินปุยมุ้ยล่ะจับมาทุกคน skill ไปเอ้ย skill ไม่ออก skill ไม่ออกโดนใบเอาออกแล้ว โอ้ย skill ไม่ออกอีกแล้วโดนคาบูชาใบ skill ใบเก่งมาก โอ้โอ้โอ้แย่แย่แย่ โอ้โอ้ทุกคนรอบนี้คือแบบเรามาทรงไม่ค่อยจะแบบ ไม่ค่อยจะดีนะครับเดี๋ยวเราแบบว่าสติ ตอนนี้ต้องสติเท่านั้นทุกคนเขาเปิดเผ่ามาแล้ว ให้นึกเอาไว้ว่าเขาเปิดเผ่ามาแล้วแล้วถ้าแบบว่าเราจับดีๆเราน่าจะแบบทำ combo ได้นะครับ มาจับดีๆโอ้ยเขาเปิดเคนหนาด้วย คือหมัดซูบีสองมันก็ค่อนข้างจะหลบเคนได้ไม่ยากนะครับ หลังๆมีคนเปิดหลบเคนกันแบบเป็นแล้วอะ ทำ combo อาจจะแบบว่านี้ เคนเขานี้แหละเคนเขาหนานะครับ เขาเปิดเคนดีอยู่เหมือนกันคนนี้ บอกเผาปลาด้วยแหละนะครับ เผาปลานี่คือไม่ต้องเสริมนะครับ เปิดเผามาทีใครจะไปไหวใครจะไปไหว โอ้ยโดนแบบ ขนาดแบบว่าโดนแบบโดนแบบเออถักถากนี่คือยังจะเจ็บเลยอะ โอเคจับมา ปึ๊บ skill ถึง โอ้จะแย่จะแย่จะแย่ โอ้โอ้โอ้ หลบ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 กลัวกลัวกลัว เผามายัง โอ้โหทุกคนจีจีเอ้ยหลบได้โอ้โอ้เมื่อกี้เกือบนะครับเกือบจะแบบไม่รอดแต่ก็ยังรอดอยู่ เพราะอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เข้ามาให้จับเปิดเผามาสิเรียบร้อยโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนดาบดักเบดกับไอ้เจ้าเอ่อไอ้หมัดไอ้หมัดเอ้ยโอ้โหรีบเกินพี่ชายโอ้โหรีบเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยมาก่อนนะครับทุกคนจะเปลี่ยนดาบนะคือเมื่อกี้จะบอกว่าไอ้ Dark Blade กับไอ้เจ้า God Human เนี่ยมันก็เล่นด้วยกันได้นะครับแต่ว่ามันต้องหาคนที่แบบเปิดเคนไม่ค่อยเก่งบวกกับต้องให้แบบทำให้เคนเขาไม่มีนะครับเมื่อกี้น้องเขาแบบมีเคนแล้วก็เผาปลาค่อนข้างจะแบบทำ combo ค่ายากบวกกับพี่เล่นพลาดเยอะนะครับช่วงนี้ก็จะพยายามกลับมาให้ฝีมือกลับมาแล้วก็จะพยายามล่าให้บ่อยขึ้นแล้วกันทุกคนฝีมือจะได้แบบว่ากลับมานะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนดาบแล้วกันทุกคนในดาบต่อไปเดี๋ยวขอเอาเป็นเจ้าบัดดี้เออ Buddy Sword แล้วกันทุกคนเดี๋ยวซุยๆไว้แบบไทยๆนะครับดาบท้ายเลยมา Buddy Sword ตึงๆแล้วคนนี้บิ๊กมัมนี่หว่าสู้ไปแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนคนบ้างไหมอ่ะเดี๋ยวคนนี้มาก่อนก็ได้มา นี่ตัดต่อไปตัดเคนไปด้วย จับมาจะไปไหน จะไปไหน โอ้โหไม่โดน เมื่อกี้ skill ดาบเราแบบ พลาดเยอะไปนะครับแต่ไม่เป็นไรทุกคน ดาบ Buddy Sword มันโกงอยู่แล้ว ค่อยๆเล่นเดี๋ยวก็ได้ค่อยๆเล่นเดี๋ยวก็ได้ค่อยๆเล่นเดี๋ยวก็ได้นี่ดาบ Buddy Sword หรือว่าไอ้เจ้าดาบฉลามนี่เหมือนฉลามไหมก็เหมือนอยู่แหละนะมาเดี๋ยวขออีกสักคนหนึ่งแล้วกันทุกคน เดี๋ยวขอแบบว่าทำ combo เป้งๆหน่อยแล้วกันนะจริงๆถ้าเราไม่ยัดคาบูชาไม่เล่นพอร์ตไซบอกเนี่ยคือบอกเลยว่าทำ combo แบบยัดเป้งๆ one shot ยากมากนะครับ จับมาหนึ่งทีแล้วกันทุกคน จับมา skill ปุ๊บโอเคอย่างนี้ได้อยู่ ปึ้งโอ้โห โดนเต็มๆจะไปล่ออะไรล่ะครับทุกคนโอเค Buddy Sword ก็ประมาณเท่านี้ละกันนะจ๊ะซึ่งก็เมื่อกี้ให้เราแบบว่ามือไวๆเนี่ยอาจจะแบบทำ combo อย่าง one shot อย่างเมื่อกี้ได้เลยนะครับทุกคน combo ก็รีบกด X Z C แล้วก็ประมาณนี้นะครับทุกคน X Z C แล้วก็เอ่อ Z X ของดาบนะครับซึ่งเมื่อกี้คือแบบน้องเขาเปิดเคนไม่หนาบวกกับเอ่อ combo ติดก็เรียบร้อยนะครับทุกคน one shot เลยมะเดี๋ยวเราขอมาเล่นดาบลูกรักละกันนะครับจริงๆเราแทบไม่เล่นดาบลูกรักกับไอ้เจ้าคืออันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่ามาเล่นไอ้เจ้าดาบเพื่อไม่ใช่สิทุกคนไม่ใช่ครั้งแรกนี่หว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแบบว่าแรกๆแล้วกันนะที่มาเล่นไอ้เจ้าดาบลูกรักกับ God Human วี สอง ซึ่ง จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดู อ้าว skill ไม่ออกแล้วพี่ ขึ้นฟ้ามาก่อนทุกคน มา ปึ๊บ ปึ๊บ skill ดาบมาโอ้โหมาดาบดาบมาแบบช้าไป delay เมื่อกี้ เมื่อกี้ดาบเรามัน delay นะจ๊ะ มังกรรู้สึกว่าเหมือนจะยิงบนไฟแล้วป่ะทุกคนเหมือนจะยิงโดนง่ายขึ้นนะมังกรเนี่ย อุ้ยเปิดเคนเหรอ ไม่รู้ว่าเปิดเคนหรือว่าเรา skill ไม่โดนนะครับนี่ต่อไป โอ้โห combo ตายเนี่ยทุกคน ปึ้มเฮ้ยยังรอดอยู่โอ้โหตายไม่น่าตายเลยเราเล่นพลาดเองทุกคนโอ้โหโอ้โหขอขอแก้ตัวเลยมาคือเมื่อกี้แบบหงุดหงิดตัวเองมากทำไมเรามาเล่นกาขนาดนี้วะเมื่อกี้เราไม่สมควรจะตายนะเอาจริงๆพอเราเล่นพลาดนะครับมาแต่ว่ารอบนี้เราจะแบบว่าแก้ตัวบวกกับแบบว่าจะตั้งใจแบบต้องไม่พลาดรอบเมื่อกี้คือแบบเราประมาทไปหน่อยนะครับมา ถือว่าขอแก้ตัวแล้วกันไอ้หนุ่มถือว่าขอแก้ตัวแล้วกันมาเลยเราจะแบบแก้แค้นนะจ๊ะมารอบนี้เราจะแบบตั้งใจเล่นบวกกับไม่ประมาทแล้วไม่ประมาทไม่ประมาทแล้ว โอเคทุกคนต้องแบบต้องให้แบบตั้งใจเล่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะตุยอีกนะยังไงก็ประมาณเท่านี้ประกันทุกคนสำหรับ อี พี หนึ่งนะครับน้องๆคลิปนี้ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ไม่สามารถโชว์คอมโบคอมโบได้เยอะมากนะครับได้ประมาณเท่านี้จริงๆนะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ร่าฝีมืออาจจะตกไปบ้างนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับน้องๆก่อนจะแบบว่าปิดคลิปนะนะทุกคน <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับงั้นเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายครับเจอกัน อี พี สองเด้อบ๊ายบายจุ๊บ